正月里是新年，家家户户迎新
นี่เอาไม่เอา
เอาลูกถามมา ไอ้ไม่ต้องรอให้พ่อบอกให้พ่อบอกลูกนะ
เอาพ่อบอกให้นะ
今年
นี่คือพ่อกับแม่ของผม
พ่อแม่ของใครนะ
พ่อกับแม่ของผม
แม่ใจด้วยดีด้วยดี
年好，
นี่เหรอ
นี่ดูเราไปทำลูกมาใหม่นะ
喜你恭喜你，
อ๋อ ไม่รู้แต่ว่าพ่อกับแม่ของยายอ่ะ
อันนี้ดูลักษณะนี่ดูลักษณะนี้
พ่อคนจีน
ไม่นี่ก็จีน
ไหนจีน
นี่ก็จีนมาจากเมืองจีนเหมือนกันใช่พ่อผงนี่ก็จีน
จีน จริงเหรอ
ใช่ยายก็จีนนี่ก็จีนอันนี้คือบรรพบุรุษของกง
คือฝั่งยายก็จีนหมดเลย
ใช่จีนหมดเลยนี่อันนี้ก็คือพ่อแม่ของกงมิ่งไงนี่พ่อแม่ของกงมิ่งใช่เนี่ยกงมิ่งกงเซ้งกงยินยายทวนนี่พ่อแม่ของ
ฮะ พ่อแม่ของผมเองแล้วนี่พ่อแม่ของใคร
ไหน พ่อแม่ของยายยายทวนกงมิ่ง
เอาเลยยายต้นก็
เป็นน้องของยายไง
ยายต้นไม่แล้วยายต้นน้องของยายแล้วยายนี่น้องของผมเอง
นี่คือ เป็นพี่ของกงมิ่งยายใช่
อ๋อพี่เป็นคนตัว
ไม่ใช่คนโตสุดเป็นกงยิ่งลูกไม่ทัน
ไม่ใช่ผมเองเหรอ
เอา กงมิ่งมันเป็นญาติกับเราไง
เอาจริงเหรอ
แล้วเฮียอูเป็นญาติลูกไหม
ไม่รู้ว่าเกี่ยวเป็นญาติกับญาติข้างบ้าน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ญาติทางบ้านอะไรของลูก เอาแล้วไม่งั้นลูกจะเรียกเฮียอูแล้วว่าเป็นน้าของลูกได้ไง
ผมเปิดตรงนี้
เอา
ตายเอาเลยครับ
正月里是新年，老人个个笑颜开，儿女子孙聚满堂，一家大小团圆好。恭喜你，恭喜你，恭喜你，添福添寿儿孙好。正月里是新年，男女老少齐欢畅，新的一年又来到，国泰民安生活好。恭喜你，恭喜你，恭喜你，社会繁荣生活好。恭喜你，恭喜你，恭喜你，国泰民安生活好。
ป้าไม่อาบน้ำพี่ไปอาบน้ำก่อนไปเดี๋ยวเลี้ยงป้าเราเสร็จแล้วไปอาบน้ำนะ
社会繁荣生活好。
ได้
เย็นแต่ถ้วยอาหาร
ฮะ
เย็นแต่ถ้วยอาหาร
ดู
正月里是新年，家家户户迎新年，恭祝大家今年好，今年更比往年好。恭喜你，恭喜你，恭喜你，今年更比往年好。正月里是新年，
นี่ค่ะ
ฮะ
小孩个个笑
ไม่คุยเกี่ยวนู่น
哈哈，穿
ห้ารอบได้หรอ
上新衣穿新鞋，道声恭喜临时来，恭喜你，恭喜你，恭喜你，道声恭喜临时来。正月里是新年，家家户户迎新年，恭祝
นะ
ถูกตรงนั้นก่อนฮะ
大家今
ของยาวมาไหม
นั่นน่ะยาเมย์เอ้ยไม่ลืมเหมือนนั่นน่ะยา นั่นน่ะโบ ใครจะมาเอาของพี่ไปอีกไม่ได้นะรอบนี้บอกไว้ก่อนลูกที่ทำ ใหม่แล้วนี่ของเมย์เดี๋ยวเมย์ทำไหมเดี๋ยวเอาไอติมไปทำ ใครเอากอกเล็กมานั่นมาใส่
อะไร
ของยายของลูกยาย
เอาแล้วเอาขึ้นโรงเรียนอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ก่อนเออรู้
เก็บไปที่มัน มันเคย
ป้าพร เก่งไหมนี่นั่นลุงช่อง ลุงช่องป้าพรกงยายทวดชอพ่อแม่ของกงและนี่คือทวดชอพ่อแม่ของยายแล้วก็กงย่าแล้วก็อีคุณแล้วก็ ยายรวย ครบเลย
เราที่เรา
เก้าพอ
ของมันสี่ตัวไม่เนี่ยเอาเราผมไม่ได้
ไม่ก็พอไหว้เก้าดอกก็พอกราบถึงก็พอไม่ต้อง
ปล่อยวันครบแล้วนะพ่อ
เออ
ไม่เราวันครบรอบวันพรุ่งนี้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าครบแล้วนะครบแล้ว
ไม่อันนี้หมายถึงตรุษจีน เก้าดอกพอ
นู่นตัวนู่นเร็ว นี่ นั่นแหละดิอ้วน ตัวไปไหนนี่จับลงมาลงมาลงมา
นี่นะครับดู สร้างตลอด
ให้ลูกค้า
ไม่รู้ไม่ประกันเลย
อันหนึ่ง แล้วคู่หนึ่ง อันหนึ่งหรือว่าคู่หนึ่ง
ไม่ใช่คู่เลยนี่ทั้งหมดนี่เก้าฟองเอา ทั้งหมด300มีประทัดด้วยนี่ประทัดแม่ซื้อมาแล้ว
หมดแล้วนะ
อันนี้ก็ติดไว้แบบนี้
ไม่ไปก่อนเลย นะไปก่อนนะ
เออไปแขวนก่อนไม่ได้ยกใช่ไหมพอ เอาไปแขวนก่อน
国泰民安生活好，恭喜你，恭喜你，恭喜你，社会
ไม่อย่าเอามือปาดเผื่อกงหัวเราะดีใจ
ครับ
恭喜你，恭喜你，恭喜
อืมนะเอามันไปนี่ก่อนเร็ว
นี่สองแทง สวยมาก
เชือกสีส้มอยู่ไหน อันนั้นหลังนะ อ๋อ
ไหนพ่อไปไหนละลูก พ่อไปไหนละ
正月里是新年，家家户户迎新年，恭祝大家新年好，
我当时有啊，那个我会那个那个，
今年更比往年好。
เท่าไหร่ซื้อมา
อะไรอะลูก
ยี่สิ
会出现
200 กว่าบาท
เออไม่แพงเท่าไหร่
ร้านน้าช้าง
200เลย
250
ลูกละมึง
เออจริงๆเดี๋ยวค่อยดูปีหน้าเดี๋ยวก็นั่น ลุงช้องเลยชอบเหมือนกันเรา แม่จัดให้มาปีนี้
เดี๋ยววันนี้ไม่พอ
กงก็กิน
เดี๋ยววัน แบ่งไม่พอ
เออเดี๋ยวให้เฮงเฮงเฮงแล้วเดี๋ยวปีหน้าแม่จัดเป็นกงให้เลย เดี๋ยวยายว่ายายไม่ชอบเรา
恭喜你，道声恭喜利是来。
เฮงเฮงพันปีลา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 เฮงเฮง ไปแจ็ค พกไปแจ็คก็ไม่เคยติดหาลูกแม่ มา ให้ตาให้ตา ไม่ใช่นั่นคนละใบตาเอาแล้วแล้วก็เอาพวกนั้นแหละทองแท่งนั้นแล้วก็เสื้อผ้าเอาไปเบิกทางก่อน ไม่นั่นไปเบิกทางก่อนแล้วพอเดี๋ยวเสื้อผ้าให้ไหนเสื้อผ้า ให้ยาย ไปดูบ้านไปเขาเดี๋ยวมีถ่ายให้โอ้ย ค่อยๆหย่อนลงไป
女子孙聚满堂，一家大小团圆好
อันนั้นไปเบิกทางคนละนะของแม่กับของพ่อ ไอ้นั่นนะให้ตาทองแท่งโทไอ้ทองแท่งนั้นใส่แบ่งหลังลูกแกะเลย ของลูกด้วยพ่อซื้อมาเนี้ย
正月里是新年，男女老少齐
ให้นี่นะ ให้ลูกด้วยอ่ะใบใหญ่เอาลูกอ่ะ
来到国泰民安生活好，恭喜你，恭喜
ให้แม่ผมให้ทวดเอาไปใช้อ๋อแบบนั้นเลยก็พอเอาไปหลังคนเลยพอเอาไปนี่เลยอ่ะลูกกับพ่ออ่ะ ได้พอได้อย่างนั้นแหละ
ตั้งเลยตั้งกัน
เออตั้งหลัง ไหนอ่ะเหรียญ ไม่เลยลูกเดี๋ยวพอปกติเลยลูกแกะออกไปบุกทางนี่ปั๊บใส่ไปบุกทางยังเมื่อกี้ออกไป โอ้นี่เป็นนี้ด้วยเหรอ
ไม่คนเดียวว่าไม่
ไม่ว่าตอนเด็กๆกันเป็นเด็กๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าป้าเขายัง ฮะ เออ ลูกเอาไม้มาเขียนหน่อยเอาเนี่ยไม้ลูกเอากดไว้หน่อย เหรียญป้าใส่เลย
เออเรียนมามัน
ให้ดีบ้าง
เดี๋ยว
เหรียญทอง ลูกกดหน่อยแต่ลูก ป้า แบงค์ใหญ่ ให้ลูกบ้างให้ลูกบ้างแบงค์ใหญ่นะ
正月里
แม่บอกแล้วว่าเอาพลาสติกออกเมื่อกี้ไม่เชื่อ
家家户户迎新年，恭祝大家今年。正月里
พ่อแพ้ฟัน นั่นเหรียญนั้นป้าเอาให้เลยมั้ง
家家户户迎新年
เยอะนะให้ยายเอาไปใช้ ให้ยายให้ผมให้ทวดให้โจเอาไปใช้
ไม่ช่วยช้อน
โจก็คือลูกก็คือเทียด
恭喜你，恭喜
ใครคือโจ พ่อแม่ของกงไง
今年更比往年好。正月里
เอ้ย
是新年，小孩个个笑哈哈。
มาทางนี้เต็มๆเลย ไม่ต้องเก็บไว้แบบนั้นแหละลูกพ่อก็ไม่ให้เก็บกวาด <laughs> ไหนมีอีกไหม โผล่ไปแล้วทีแล้วนะ ลูกก็เล่น
ไอ้ยูกลัวเยอะหรอ
ลูกใช่นี่เดี๋ยวโดนใส่หน้า ไหน เล่นอะไรที่เล่นที่เล่นยายพอได้นั่งด่าแล้วแหละอันนี้
เอาไปก่อนยกให้ ยกได้ไหม
ไป
ยก
ยกได้ไม่จำเป็นต้องพ่อยก
ก็ขอโบราณได้ไหม
ให้พ่อยกให้ เอาอะไร เอาไอ้ยะ อ๋อลูกขนมเทียนไอ้พ่อหยิบเหล้าก่อนแล้วพอไหมพอ
ตั้งก่อนเดี๋ยว
ลูกกินขนมเทียนไอ้นี่กินเหล้า อะไรดังดูเฝ้าไอ้นั่นไม่มั่งอ่ะ เอาแล้วที่ใครเปิดไอ้เนี่ยเครื่องกาแฟสดอ่ะ
ไม่ได้
เนาะนี่หรอ
恭喜你，恭喜你，恭喜你！添福添寿儿孙好。正月里是新年，男女老少齐欢
คนนี้ใครพอ นี่
新的一年又来到，
จำได้ไหม หรือว่าพอแค่อันนี้ก่อนพอกอง นี่ปลาพรก็มี อ๋อพอระวังถูกนะ ข้าวหน้า
社会繁荣生活好，恭喜你，恭喜你，恭喜你！
เหมือนศาลเจ้าแล้วตอนนี้ ดูลูก
社会繁荣生活好，
พระบิดา ดูรูปนั่นพ่อยาย เป็นสีทอง
正月里是新年，家家户户迎新年
ยกหมดนะหมดเลยนะ
新年好
เสื้อผ้า ใบเบิกทาง เหรียญมีอีกหนึ่งอัน มีอีกอันอ๋อ มีอีกไหม
ไม่มีจานรองเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
正月里是新年，小孩个个笑哈哈，穿上新衣穿新鞋，道声恭喜利是来，恭喜你恭喜你恭。